สำหรับเพื่อนๆที่ปลูกผักนะครับ ได้โต ถึงอายุที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกในถุงหรือปลูกในแปลงก็ดีฮะ วิธีการเก็บเกี่ยวนี่ก็คือไม่ต้องรอให้ถึงตอนเช้ามืดหรือว่าตอนเย็นนะครับ ของสูตรผมก็คือ รดน้ำให้ชุ่มนะครับแล้วก็ สัก ครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวได้เลยผักก็ไม่ขมครับหวานกรอบปกตินะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับปลูกในถุงเป็นมินิคอร์สนะครับ ก็ตัดได้เลย ตัดได้เลยครับ ตัดที่โคนต้นนะครับ ตัดที่โคนต้นนะครับ คอร์สมินิคอร์สชุดนี้ปลูกในถุงอายุประมาณสัก สี่สิบห้าวันนะครับหลังจากเพาะเมล็ดนะครับโตดีมากเพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าหนาว หลังจากนั้นเนี่ย เวลาตัดผักเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมี มีรากครับมีรากแบบลักษณะนี้ เราก็ เราก็ต้องถอนรากของต้นเก่าออกนะครับ ถอนรากต้นเก่าออก เสร็จแล้ว นะครับ ถอนรากเส้น ต้นเก่าออกให้หมดนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ถอนออกเวลาปลูกครั้งต่อไปอ่ะมันก็จะ เน่านะครับทำให้ต้นกล้าต้นใหม่ เป็นโรคนะครับเป็นโรคพวกรากเน่าโคนเน่าได้ครับเนี่ยฮะ สังเกตดูนะครับตัวรากจะค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับรากฝอยเยอะสมบูรณ์ ตัวผักสลัดจะเป็นพืชผักที่ รากเขาเดินไม่ลึกนะครับไม่เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ เซนครับ เพราะฉะนั้นสามารถปลูกในถุงได้เลยนะครับ หลังจากที่ ถอด ถอนตัว ราก ของต้นเดิมออกแล้วนะครับ เราก็ เติม ปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักซะหน่อยนะครับเพื่อที่จะเติมธาตุอาหารเข้าไปในดินปลูกวัสดุปลูกนะครับ เตรียมพร้อมสำหรับการ ปลูกในรอบต่อไปนะครับก็ ผมก็คร่าวๆก็คือประมาณสักหนึ่งกำมือต่อหนึ่งถุงนะฮะ หนึ่งกำมือหรือสองกำมือนะครับส่วนถ้าปลูกในแปลงก็ประมาณสักหนึ่งกิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับคำนวณดู นะครับ ก็พรวนดินสักเล็กน้อยนะครับ ก็อย่าง อย่างถ้าปลูกในถุงเนี่ย เราก็สามารถที่ใช้วิธีการนวดถุงได้นะครับเนี่ยฮะ นวดถุงให้ดินมันมีความ จากแน่นๆนะครับ ให้มีความโปร่ง รากรากของผักก็จะเดินได้ดีนะครับ เนี่ยฮะง่ายมากเลย ตัวถุงเนี่ยสามารถปลูกได้ หลายๆรอบเลยครับ จนกว่าถุงจะขาด วัสดุปลูกก็ใช้วัสดุปลูกอันเดิมนะครับ แล้วก็เติมปุ๋ยเติมวัตถุดิบเติมเติมอินทรีย์วัตถุเข้าไปเรื่อยๆครับ ก็จะมีธาตุอาหารให้ ผักที่เราปลูก อย่างเพียงพอนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เป็น ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะนำมาใช้ปลูกผักในถุงหรือผักในแปลงนะครับ ก็ใช้พื้นฐาน ความรู้ลักษณะนี้ครับ